ครอบครัว Family สุขสันต์เฮฮา มี father พ่อและ mother แม่ รักกันชื่นฉ่ำอุรา เป็น husband สามี และ wife ภรรยา แล้วจะมีลูกชาย ลูกชายก็คือ son และมีลูกสาวคำว่าลูกสาวนั้น
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆ อยู่กับคุณ Kru..NingNong นะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ หน่วยครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ หน่วยครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆ จะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว การปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว และสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวนะคะเด็กๆ คุณครูมีตัวอย่างนิทานมาให้เด็กๆดูกัน ซึ่งเป็นนิทานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของครอบครัวนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ยอย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อมีอาด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัวคอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองและช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานของคุณครูความสัมพันธ์ของครอบครัวต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนต่อสมาชิกของครอบครัวนะคะเราเป็นเด็กเราต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่นะคะคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายเมื่อท่านป่วยหรือไม่สบายเราควรจะดูแลและช่วยเหลือท่านนะคะให้ความรักกับท่านนะคะดูแลท่านและ ดูแลครอบครัวของเราด้วยนะคะเด็กๆเป็นเด็กเด็กๆสามารถนะคะปฏิบัติตนต่อครอบครัวได้โดยเป็นคนดีนะคะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ให้ความเคารพคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องทุกๆคนนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว หน้าที่ของบิดามารดา บิดามารดาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุตร ดูแลให้ความอบอุ่น รู้จักและใช้จ่ายทรัพย์อย่างประหยัดอดออม เป็นผู้นำและชักจูงให้ปฏิบัติในแต่สิ่งดีงาม สนับสนุนบุตรในทุกๆด้าน ด้านที่ดีๆนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหน้าที่ของบุตรนะคะ หรือว่าหน้าที่ของเด็กๆนั่นเอง เรามาดูกันว่าหน้าที่ของเด็กๆมีอะไรบ้างนะ 1. รู้จักประหยัดอดออม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ดูแลบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณเมื่อเจ็บป่วยนะคะ หรือว่ายามแก่ชรานั่นเองค่ะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา ช่วยเหลือบิดามารดาทำงานด้วยความเต็มใจนะคะ อย่างเช่นอะไรล่ะคะ ล้างจาน กวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมหน้าที่ของตนเองนะคะ แล้วอย่าลืมช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว เราจะมีส่วนร่วมด้วยกันได้อย่างไรนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เราพูดคุยกันเล่นด้วยกันได้นะคะ ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือว่าทำร่วมกันได้ และไปเที่ยวด้วยกันได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวนะคะ เรามาดูต่อกันไปเลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว มีบ้าน ถ้าเราไม่มีบ้าน เราก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ เราต้องมีบ้าน 2 มีอาหาร 3 มียารักษาโรค และ 4 มีเครื่องนุ่งห่มนั่นเองค่ะ อาหารทำให้ร่างกายของเรามีความเจริญเติบโต ถ้าเราเจ็บป่วย เราต้องใช้ยาเพื่อรักษาโรค และเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่น สามารถปกปิดร่างกายของเราได้ด้วยนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานที่1นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาจากภาพ พร้อมทั้งบอกชื่อคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะ ต่อไปใบงานที่2ให้เด็กๆนะคะ สนทนาจากภาพพร้อมทำท่าทางตามเด็กในภาพ และบอกหน้าที่ของตนเอง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ จำกันได้หรือเปล่า ว่าหน้าที่ของเรานั้นทำอะไรเอ่ย จำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ แล้วอย่าลืมทำใบงานหน้าที่2นะคะ ค่ะ ใบงานที่3นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาจากภาพ แล้วใช้นิ้วมือลากเส้นจับคู่ที่ปฏิบัติแบบเดียวกัน แล้วใช้สีเทียนลากตาม เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรามาดูใบงานต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ใบงานที่4นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาจากภาพกับผู้ปกครอง ใช้นิ้วมือ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ ให้สมบูรณ์ แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานทั้ง4ใบนะคะ เรามาดูใบงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆ ค่ะ ใบงานของสัปดาห์นี้ เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ใบนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นใบงานของคุณครูที่ทำไว้ให้เด็กๆดูไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กๆทำตามขั้นตอนที่คุณครูอธิบายแต่แรกนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะ ว่าเด็กๆเก่งจังเลย ทำใบงานได้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
ถ้าพ่อหรือแม่ มีพี่น้องผู้ชาย จะเรียกว่า uncle แปลว่าลุงน้าผู้ชายอาผู้ชาย แต่ว่า nephew นั่นคือหลานชาย ถ้าพ่อหรือแม่ มีพี่น้องผู้หญิง
ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
จะเรียกว่า aunt ซึ่งแปลว่าป้าน้าผู้หญิง
บ๊ายบายค่ะ